<laughs> ยายสอนบ้านยายสอนอยู่ทุ่งนา <laughs> ห้องห้องเก็บเสื้อผ้า อันนี้
ว่าจะเปิดประมาณแก๊กแก๊กแก๊กออกมาแล้วคุณ
<laughs> ออกมาแล้ว
จะเป็นดึงโซ่
นางเอกหมอลำ
ก่อนเพื่อนนี่จะติเก็บเด้อ
<laughs> อันนี้ห้องเก็บของ อันนี้ห้องนอน วันนี้เลี้ยงพระ เออ ที่นา
ในทุ่งนา
ในทุ่งนา นั่นควาย <laughs> ญาติพี่น้องเยอะแยะเลย เด็กดื้อ อันนี้แม่ครัวเด้อ
ไม่ดื้อแล้วค่ะไม่ดื้อแล้วเด็กวันนี้เด็กดีแล้ว
แม่ครัวอยู่ตรงนี้ล้างจานอยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะอยู่แดงมีฮีไหมคะ
<laughs> ยีแดงมีไหมคะ อันนี้ญาติพี่น้อง เยอะแยะเลย ไอ้ตาลิ อันนั้นเสี่ยวมัม
อันนั้นป๋าไก่
ไหนป๋าไก่อยู่ไหน
ป๋าไก่อยู่นู่น
ป๋าไก่อยู่โน่น
ป๋าไก่เป็นเซฟโรเล็ก
เออ เซฟเรา ในทุ่งนาต้นหมอน เคยเห็นต้นหมอนบอพี่น้อง เห็นต้นหมอนบอ โอจักบอ นั่นต้นเขา อืม อากาศดีจังเลย ทุ่งนานี่ เออ เย็นสบาย สวนกล้วยนู้น ใครอยากกินกล้วยมาสวนนี้เด้อ เท่าแก่สุรไก
เจี๊ยบ
<laughs>
ไก่
มีปลา มีกล้วย <laughs> โน่น เห็นไหม บรรยากาศแสนดี เด็กดื้อก็มา
โอ้ยอยู่นี่สบายอะไรก็สบายไปหมดล้างจานก็นั่ง
นั่นพี่หนาวพี่หนาว เอ
ร้าน้ร้านเก้าอี้นั่ง
ย พี่หนาว ฮ่ายคนสวย เอ้ย
นี่นี่นี่
บุญ เท่าแก่เมา โน่นสาวน้อย คุณอาบูเด้อ นั่นไง <laughs> มามายกด้วยกัน
อร่อยสิตาแป้
นี่นะครับดังไฟปีกตาย พี่เนา
ตะลีตะลี
มาเด้อ
ไหนเด็กดื้อสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะไหม
นั่งอุ่นต้มปลาก็ได้หอนๆนั่งไหนก็ดี
โอ้ย เด็กหน่อย ดื้อทายก็บ่ได้
แต่บางทีตัวนี้เป็นหน่วยบ่ต้องกินนะ
เป็นเก็บหลายรอบ
บอกอีกหยังพี่เครือบ่
โตก็บ่ไปเก็บเอาพี่ขี้หนูหน้าพ่อใหญ่หลีแน่สุกทีมเหมิดอ่ะ
โอ้ยคือบอกเก็บให้ตา
กัน
มีเวลาบ่ไหน
ไม่เคยว่างเลย
สวัสดีค่ะ
อยาก อยากกำกันเบิดทุกคนแหละ
ไม่เคยว่างเลย